ป้ายไฟครับที่ลำลือเอานะครับ เดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้นะครับ
เหลือทีมไฟวะเหลือทีมไฟอยู่ไหน ขึ้นบนไป
ฮะ
เอาโจโจ้
ยัง
พาเพลินสายจวด
ฮะ พอดีพี่น้ำตาไอพี่ หนูหินมาจากชนไงต้องไปรับแกก่อน มาแล้ว พี่ตามาไม่ได้ ไม่รู้ <laughs> น้องหายต้องวอ5 safe safety safe zone
แกอ่านคอมเมนต์ผมคอมเมนต์ แล้วก็ไปเลย พูดยาวเลย ไปถามอะไรแกไม่ได้คำตอบหรอก
โอเค เดี๋ยวดูนี่กัน ก็เป็นกำลังใจให้นะครับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮานะครับ ครับเอานี่ครับงานเริ่ม6 โมงครับงานบ่ทันมาเร่งมือกันครับ นะครับ นะครับ ก็บรรยากาศ วันนี้ของวงหมอลำเพชรลำเพลินครับทำการแสดงที่โรงเรียน วัดนาวงหลัก6ครับ ดอนเมืองนะครับ จังหวัดปทุมครับแถวแถวดอนเมืองลงมาครับ นะครับขี่ลงมาทางสงประพาเนี่ยครับแถวหลังค่าย สมุทหารนี่นะครับนะครับโรงเรียนวัดนาวงครับบรรยากาศก็เป็นงานภายในนะครับโต๊ะจีนนะครับ ก็มี FC เรามาแจมด้วยนะครับก็มาร่วมด้วยนะครับก็เชิญได้นะครับ นะครับ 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 เป็นเสียงนี่ก็คือระบบเสียง นะครับของเพชรลำเพลินครับลำโพงอเมเจอร์ข้างละเปดข้างละ32ใบนะครับ จัดหนักจัดเต็มครับนะครับ ก็เป็นกำลังใจครับช่วงนี้ตั้งเวทีครับ ช่วงนี้ก็ 16 นาฬิกาประมาณ5 นาทีนะฮะ จะทัน 18 นาฬิกาหรือไม่นะครับเราติดตาม ชมได้นะครับ ทีมไลท์นะครับ สาร เพลินนะครับ ทีมโลหินนะครับ ครับเป็นไงครับอาร์บิเจอร์ข้างละ32ดอกครับ นะครับ แล้วก็ กลางแหลมนะครับข้างละ10ใบครับสุดยอดครับ ของเพชรลำเพลินเราครับ ใจ พี่สั่นถ้านานๆไม่ได้มาเจอ คิดถึง เธอเสมอ อยากมาเจอแทบทุกนาที แสนทรมานหากนานวันไม่ได้มาเห็น เบิ่งจันทร์เพ็ญที่ร้องลอยเด่นกลางฟ้า ราตรี นี่ก็คิดถึงนางแก้มบางๆฟังในใจพี่ รังเกียจหรือเปล่าคนดี รำคาญมากไหม คนดีหากแม้นพี่เฝ้าเที่ยวมาหา ยามเห็นหน้าเจ้าจะปล่อยปากทรงจุดประสงค์จากอายขอเพียงได้พบหน้าเก้าสี่ห่างสิบหรือสิบสี่ห่างอย่าว่าหากันไก่กันเป็นใจลำคาญคือสิว่าทัสาเด้อน้อง ขอเพียงเห็นหน้า ไม่เจตนาที่จะมากวนใจ หากว่าน้องมีใครอยู่ในใจต้องขอโทษที
ยาวไปยาวไป ไหนลืมหัวสิบปะเนาะ แต่งตัวมาแม่คุณปานดาราโกแต่งตัวมาแม่คุณปานดาราโกสิบปะหัวมาชมทักแท้โนอายจังบ่อยากอายตอนโตนำผู้สาวจังบ่อยากอายตอนโตนำผู้สาวกางเกงใน แม่น้อง กางเกง
เจเล่เจเล่ เจเล่
ลืมหัวซิมลืมหัวซิมโอ้ ลืมหัวซิมลืมหัวซิมลืมหัวซิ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 ม โอ้